ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะครับเจอกันทุกวันนะครับ ผม วันนี้นะครับก็จะมีสูตร นะครับมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นสูตร2ตัวล่างนะครับ4ชุด นะครับ ตรงๆนะครับผม ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับผม2ตัวล่างสูตรใหม่นะครับ แต่ก็จะมีคำนวณอยู่4ชุดนะครับเหมือนเมื่อวานนะครับผมที่ลงไปนะครับ นี่นะครับผม นะครับเมื่อวานนะครับก็จะบวก เยอะนะครับผม นะครับเป็นสูตรเมื่อวานนะครับ4ชุด นะครับผม4ชุดนะครับตรงๆนะครับ ผม นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับผม นะครับสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลัก10หน้าครั้งที่1นะครับบวกหลัก10หลัก10ท้ายครั้งที่1นะครับแล้วก็บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือหลัก10ครั้งที่3นะครับหลัก10ครั้งที่3นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วย ท้ายครั้งที่2นะครับก็คือหลักหน่วย ครั้งที่4นะครับผมนะครับ ผม แล้วก็ผลลัพธ์นะครับก็บวกด้วย5นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับบวกหลักพันนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1นะครับ บวกหลักหน่วย ท้ายครั้งที่1นะครับก็คือหน่วยครั้งที่3นั่นเองนะครับ หน่วยท้ายนะครับผม ก็จะมี หน่วยหน้านะครับ หน่วยหน้าที่1นะครับหน่วยหน้าที่2นะครับ หน่วยท้ายที่1แล้วก็หน่วยท้ายที่2นะครับ ผม นะครับหลักพันหลักพันหลักร้อยที่1นะครับหลักหน่วยที่3นะครับ แล้วก็บวก7คงที่นะครับผลลัพธ์นะครับก็จะบวก1นะครับผม นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นสูตรใหม่นะครับ2ตัวล่างนะครับผม นะครับ แม่นๆนะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมในงวดแรกนะครับ นะครับผม นะครับหลัก10ครั้งที่1นะครับก็คือเลข3นะครับ บวกหลัก10ครั้งที่3นะครับ10ครั้งที่3ก็คือเลข9นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่4นะครับ ก็คือเลข9นะครับ นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม3บวก9บวก9บวก9นะครับ9 3 27นะครับ27บวก3ก็จะได้30นะครับ ก็จะได้เลข0นะครับ นะครับ0บวก5นะครับก็จะได้5นะครับ นะครับต่อไปนะครับผม หลักพันนะครับ หลักพันที่จะนำมาบวกกันนะครับผมก็คือเลข1นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยนะครับครั้งที่1นะครับร้อยครั้งที่1ก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่3นะครับผม ก็คือเลข5นะครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็คือ15นะครับ1บวก1บวก1นะครับบวก5บวก7นะครับ นะครับก็จะได้15นะครับก็คือเลข5นะครับ5บวก1นะครับก็จะได้6นะครับ นะครับจับคู่นะครับผม นะครับก็จะได้0 5นะครับ0 6นะครับ55นะครับ56นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างนะครับผมก็คือ0 6นะครับ4ชุดนะครับผมก็จะมีชุด1นะครับที่เข้านะครับก็ ตรงๆนะครับผม06นะครับ สูตรนี้นะครับก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก06นะครับเป็นสถิติย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับก็คือ ขออภัยนะครับผมหลักสิบครั้งที่1นะครับก็คือเลข5นะครับ บวกหลักสิบครั้งที่3นะครับก็คือเลข2นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับครั้งที่4นะครับก็คือเลข5นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม5บวก4 5บวก2บวก2บวก5นะครับ ก็จะได้14นะครับ ก็จะได้เลข4นะครับ4บวก5นะครับผมก็จะได้9นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข9นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลักร้อยที่1นะครับก็คือเลข2นะครับ บวกหลักหน่วยที่3นะครับก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม9บวก9บวก2นะครับบวก7บวก7ครับ ก็จะได้34นะครับ ก็จะได้เลข4นะครับก็คือผลลัพธ์นะครับ4บวก1นะครับผมก็จะได้5นะครับ จับคู่นะครับผม ครับ ก็จะได้4 4นะครับ4 5นะครับ9 4นะครับ9 5นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างนะครับก็คือ94นะครับ ตรงๆเลยนะครับผมนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ ต่างจากเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานก็บวกเยอะนะครับสูตรนี้ บวกไม่เยอะนะครับผม จะบวกสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็ บวกไปพร้อมกันนะครับผม ต่อไปนะครับผม ครับงวดต่อไปนะครับผมหลัก10ครั้งที่1นะครับ10ครั้งที่1นะครับก็คือเลข5นะครับ บวก10ครั้งที่3นะครับก็คือเลข3นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่4นะครับก็คือเลข8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม5บวก3บวก3บวก8นะครับ ก็จะได้19นะครับ ก็จะได้เลข9นะครับ9บวก5นะครับก็จะได้14นะครับก็ใส่เลข4นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ก็คือเลข1นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับผม นะครับแล้วก็หลักร้อยที่1นะครับ ร้อยที่1 <coughs> ร้อยที่1นะครับผมก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวก หน่วยที่3นะครับก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม1บวก1บวก9บวก0บวก7นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็คือ18นะครับ ก็จะได้เลข8นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ 8บวก1นะครับก็จะได้9นะครับ จับคู่นะครับ ก็จะได้9 8นะครับ99นะครับ48นะครับ49นะครับผม ครับ ครับผลที่ออกนะครับผม นะครับก็คือ9 8นะครับ2ตัวล่างนะครับผม ครับ ตรงๆเลยนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับผมหลักพันที่จะนำมาบวกกันนะครับ ทำไมพูดแต่หลักพันนะครับ ลงหน้าลงหลังนะครับผมนะครับบางทีนะครับ ต่อหลักสิบครั้งที่1นะครับผมไม่ใช่หลักพันนะครับต้องขออภัยนะครับ หลงหน้าหลงหลังนะครับผม นะครับ ก็คือ เลข9นะครับผม บวกหลักสิบครั้งที่3นะครับก็คือเลข9นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่4นะครับก็คือเลข0นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม9บวก9บวก9บวก0นะครับ ก็จะได้27นะครับผมก็ จะได้เลข7นะครับ7บวก5นะครับก็จะได้12นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับก็คือเลข5นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่1นะครับก็คือเลข2แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่3นะครับผม ก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก5บวก2บวก7บวก7นะครับ ก็จะได้26นะครับ ก็จะได้เลข6นะครับผม6บวก1นะครับ ก็จะได้7นะครับ จับคู่นะครับผม7 6นะครับ7 7นะครับ2 6นะครับ2 7นะครับผม ครับผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างนะครับก็คือ7 7นะครับ นะครับตรงๆเลยนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม นะครับ ลองมาลุ้นกันต่อนะครับจะมาหรือไม่นะครับผม หลักสิบครั้งที่1นะครับ ที่จะนำมาบวกกันนะครับ ก็คือเลข2นะครับผม บวกหลักสิบที่3นะครับก็คือเลข6นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่4นะครับก็คือเลข4นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม2บวก6บวก6บวก4นะครับ ก็จะได้18นะครับ ก็จะได้เลข8นะครับ8บวก5นะครับก็จะได้13นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับหลักพัน ก็คือเลข3นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่1นะครับก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่3นะครับก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกเลข7คงที่นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม3บวก3บวก7บวก1บวก7นะครับ ก็จะได้21นะครับผม นะครับก็จะได้เลข1นะครับ 1บวก1นะครับก็จะได้2นะครับผม นะครับจับคู่นะครับ ก็คือ8 1นะครับ8 2นะครับ3 1นะครับ3 2นะครับผม ก็จะได้ทั้งหมดอยู่4ชุดนะครับผม นะครับ เมื่อวานนะครับก็จะได้ทั้งหมด4ชุดเหมือนกันนะครับ ก็จะได้35นะครับ37 45 47นะครับ อันนี้ชุดใหม่นะครับผมชุดใหม่ก็จะได้81 82 31 32นะครับ ก็ ลองไปดูเปรียบเทียบกันดูนะครับ นะครับผม ก็ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับ ครับผม ครับก็รอผลนะครับในงวดวันที่ 2 นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ นะครับผม นะครับส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับผม ครับ ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกัน นะครับเป็นแนวทางนะครับ นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ